สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่กิ่งพามาดูมองค่ะ แล้วก็เด็กๆหลังบ้าน วันนี้แม่กิ่งต้มอกไก่ให้เด็กๆกินค่ะ พอดีอาหารเราหมด อาหารหมดแม่กิ่งก็เลยต้มอกไก่ให้เด็กๆกิน แต่มองไม่กินค่ะ มองไม่กินไก่ มองไม่กินอกไก่ แต่แม่กิ่งก็จะเอาอาหารไตค่ะ อาหารไตที่ผู้ใหญ่ใจบุญที่คุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านส่งมาให้ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาให้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น้องน่าจะ ชอบอยู่ค่ะ เพราะเนื้อมันจะเหลวๆดีแม่กิ่ง แต่ว่าแม่กิ่งก็จะป้อนสลิงให้น้องเอานะคะ คือถ้าเอาวางไว้น้องจะไม่กิน น้องจะไม่กินเอง ป้อนเอา แล้วก็ป้อนง่ายด้วยค่ะ เพราะว่ามันเนื้อเหลวๆดีค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะป้อนหนูเอานะลูกนะ แล้วก็แม่กิ่งก็จะเล่าเมื่อวานนี้ที่แม่กิ่งได้ไปพาน้องไปให้น้ำเกลือค่ะ และตัวแม่กิ่งเองก็ไปฝึกให้น้ำเกลือ เมื่อวานนี้ไม่สำเร็จค่ะ เมื่อวานนี้ สงสัย มือไม่นิ่งใจไม่นิ่งพอ ก็เลย จิ้มเข็มไป2ครั้ง ทะลุ2ครั้ง แม่กิ่งก็เลยไม่กล้าทำต่อ ก็เลยให้น้องพยาบาลเขาทำ ก็เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปฝึกใหม่ น้องเขาก็บอกว่าถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ยาก เราก็จะกะถูก วันแรกไม่ยากเลยนะคะ วันแรกรู้สึกว่าง่าย ทำปึ๊ด ทีเดียว แต่เมื่อวานทำ2ครั้งแล้วทะลุทั้ง2ครั้งก็เลยชักไม่มั่นใจก็เลยไม่กล้าทำต่อ อีกอย่างสงสารน้องด้วยกลัวน้องจะเจ็บ แต่จริงๆพยาบาลน้องพยาบาลเขาบอกว่าน้องไม่เจ็บหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ มันเป็นหนังข้างนอก แต่แม่กิ่งก็กลัวลูกเจ็บก็เลยไม่ทำต่อค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปฝึกใหม่ แต่แม่กิ่งก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ แม่กิ่งก็ยังไม่ย่อท้อ เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะไปฝึกใหม่ ฝึกทำจนกว่าจะทำได้ค่ะ จนกว่าจะคล่องจนกว่าจะทำได้ ว่าไงคนสวย ฮะ อ้อนแม่แต่เช้าเลยเราเนี่ย ส่วนมากกินอกไก่อะที่ชอบกินก็คือจะมีเนี่ยค่ะ ลูกแม่ลูเซีย สี่กุมารเนี่ย กินทุกอย่าง กินเก่งมาก เกลี้ยงเลยค่ะ ข้างในแม่กิ่งก็ให้กินนะคะ ข้างนอก2ถาด ข้างในก็2ถาด แล้วก็มีอาหารเปียกเสริมนิดหน่อยเท่าที่ของเหลือ เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะออกไปซื้ออาหารค่ะ เดี๋ยวจะออกไปซื้ออาหาร ทำไมอะทำไมลูกเอ๊ะทำไม ฮะ แต่ละคนดูสิดำน้อยของแม่เนี่ย ดำน้อย ว่าไงครับพี่ทิวครับ ครับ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  เขาชอบให้พูดเพราะๆคนนี้ ชายใหญ่บ้านในบ้านของเราพี่ทิว เขาจะชอบเรียกแม่ น่ารักมากๆค่ะ เดี๋ยวมองกินข้าวนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะทำอาหารให้มองกินค่ะ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ แม่กิ่งป้อนอาหารเสร็จแล้ว ป้อนเสร็จก็ไปแต่งตัวก่อน ขอแต่งตัวก่อนครับแม่ กินเสร็จแล้วต้องเสริมหล่อก่อนครับ เนี่ยค่ะ อันนี้คือผลงานของวันนี้ค่ะ ก็อาหารก็กินถือว่ากินได้เยอะอยู่ค่ะก็ตรงคาบที่เป็นอาหารแม่กิ่งลืมถ่ายให้ดูตอนยังไม่ได้กิน ก็เป็นตรงคาบที่เป็นอาหารนะคะ แล้วกินก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยววันนี้ก็ ลอง ดูอีกทีนึงค่ะแม่กิ่งจะลองดูอีกทีนึงว่าวันนี้แม่กิ่งจะให้น้ำเกลือน้องสำเร็จไหม แต่ก็จะพยายามค่ะ แม่กิ่งก็จะพยายามเพื่อที่ว่า วันข้างหน้าเราก็ต้องให้น้ำเกลือน้องเอง เป็นกำลังใจให้แม่กิ่งกับมองด้วยนะคะลูกนะ เป็นกำลังใจให้แม่ผมด้วยครับ ผมไม่อยากไปโรงพยาบาลนะครับ แม่ก็จะได้ประหยัดด้วยครับ ไม่สนแต่งตัวอย่างเดียว กว่าจะกินได้แต่ละวันแต่ละวันก็บังคับกันอยู่ค่ะแต่ก็ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆในการป้อนอาหารของเขา ค่อยๆป้อนค่ะค่อยๆป้อนค่อยๆให้เขากิน แม่กิ่งก็ทำเหมือนเราป้อนลูกคนเนี่ยค่ะ ทั้งๆที่ลูกคนแม่กิ่งก็ไม่เคยป้อนข้าวเพราะแม่กิ่งไม่มีลูกเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกคนแรกที่ได้ให้แม่กิ่งได้ป้อนข้าว คือมองเนี่ยค่ะ ในชีวิตของแม่กิ่งมา50 กว่าปี เพิ่งได้อุ้มลูกป้อนข้าวก็ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ